สวัสดีค่ะ ครูก้อยในดวงตาปทุมสูติค่ะ ในคลิปนี้นะคะ ครูก้อยก็จะมาตอบคำถามคุณครูป หนึ่งที่สอบถามกันเข้ามาในข้อความว่าเปิดเทอมแล้วจะเริ่มต้นสอนนักเรียนชั้นป หนึ่งอย่างไร มีลำดับขั้นอย่างไรบ้าง เพราะบางท่านนะคะก็เป็นคุณครูชั้นป หนึ่งมือใหม่นะคะ เพิ่งจะได้รับการมอบหมายให้มาดูแลนักเรียนชั้นป หนึ่งแบบใหม่ๆหมาดๆเลยนะคะ ก็ไม่มีประสบการณ์ บางท่านก็บอกว่าเราไม่ได้จบเอ่อเอกไทยมา เราไม่ได้เคยมีประสบการณ์ในการสอนนักเรียนชั้นป หนึ่งจะสอนได้ไหมนะ ก็จะค่อนข้างกังวลพอสมควรดังนั้นในเบื้องต้นครูก้อยขอให้กำลังใจอย่างนี้ค่ะว่าตั้งแต่ไปนิเทศติดตามมาเนี่ย เอ่อครูก้อยพบครูป หนึ่งที่จบเอกภาษาไทยโดยตรงเนี่ยน้อยมาก น้อยมากจริงๆค่ะ แทบจะไม่เจอเลยก็ว่าได้นะคะ เพราะโดยส่วนใหญ่แล้วก็มักจะจบเอกประถมศึกษาใช่ไหมคะ หรือบางท่านก็จะจบในหลากหลายสาขาวิชา บางท่านจบพละ บางท่านจบภาษาอังกฤษ โอ้หลากหลายมากมายเลยแต่คุณครูเหล่านั้นก็สามารถนำพานักเรียนชั้นป หนึ่งนะคะ ให้ก้าวไปสู่การอ่านออกเขียนได้อย่างยั่งยืนทีเดียวค่ะ ดังนั้นคุณครูไม่ว่าคุณครูจะจบสาขาใดมาไม่ต้องกังวลใจนะคะ ถ้าคุณครูเริ่มต้นอย่างถูกวิธี และเดินตามแนวทางอย่างครบถ้วนขั้นตอนนะคะ ที่ครูก้อยเคยได้ทำไว้ในหลายๆคลิปนะคะ คุณครูก็จะสามารถสอนให้เด็กป หนึ่งอ่านออกเขียนได้ไม่แพ้ครูเหล่านั้นเช่นเดียวกันค่ะ แล้วกระบวนการมันทำอย่างไรนะคะ เดี๋ยวครูก้อยจะไล่ไปเป็นข้อๆเลยนะคะ ว่าจะต้องเริ่มต้นอะไรอย่างไรบ้าง ลำดับแรกนะคะ เปิดเทอมมานะคะ เปิดเทอมมาเลยวันแรก หรือสักประมาณวันแรกเด็กอาจจะยัง ไม่ค่อยคุ้นกับโรงเรียนเนาะ ไม่ค่อยคุ้นกับคุณครูอาจต้องทำละลายพฤติกรรมกันเล็กน้อยนะคะ ในวันสองวันแรก พอเริ่มวันที่สองหรือวันที่สามนะคะ ให้ดูตามเหตุปัจจัยเนาะ อันนี้ครูก้อยไม่ไม่ไม่ระบุตายตัวว่าต้องเป็นวันไหนยังไงแน่ เอ่อพอเด็กเริ่มที่จะคุ้นเคยนะคะ คุณครูเริ่มต้นเลยค่ะ ดำเนินการเช็คพื้นฐานทักษะ จริงๆในเรื่องนี้ครูก้อยเคยทำคลิปเอาไว้แล้วนะคะ แนะนำเอาไว้แล้วในคลิปเรื่องของการปูพื้นฐานทักษะนะคะ คุณครูสามารถย้อนกลับไปดูได้ แต่ว่าในคลิปนี้เดี๋ยวครูก้อยจะนำมาพูดคร่าวๆอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันเนาะนะคะ จะได้เรียงตามลำดับให้เห็นภาพอย่างชัดเจนเลย ว่าครูป หนึ่งจะต้องทำอะไรอย่างไรบ้าง ขั้นแรกนะคะ เราต้องรู้ก่อนนะคะว่า นักเรียนชั้นป หนึ่งที่มาอยู่ในมือเราเนี่ย ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ คนนะ แต่จะจำนวนเท่าไรก็ตาม โดยธรรมชาติความเป็นจริงแล้วนะคะ เด็กที่มาสู่มือคุณครูไม่มีความเท่ากันหรอกค่ะ ในเรื่องของศักยภาพหรือพื้นฐานทักษะ เบื้องต้นเราต้องรู้ก่อนว่าเด็กที่มาอยู่ในมือเราเนี่ยเขามีต้นทุนทางภาษามาสู่มือเราเท่าไหร่อย่างไรบ้าง ต้นทุนทางภาษาอย่างไรนะคะ เน้นไปที่ภาษาไทยเนาะ ต้นทุนภาษาไทยอย่างไร ลำดับแรก ต้นทุนในการเปล่งเสียงและการเข้าใจภาษา ในการเปล่งเสียงเปล่งชัดไหม เปล่งชัดอย่างไรนะคะ ควบกล้ำชัดไหมนะ สอเสือเป็นสอเสือ บางคนแลบลิ้นมานะ สอเสือก็มีเหมือนกันนะคะ เอ่อ หรือรอเรือออกเสียงยังไม่ได้ ซึ่งในช่วงที่เขายังเด็กๆเนี่ย มันก็อาจจะไม่ได้ออกรอเรือชัดเจนมากนะคะ อาจจะมีกระดกลิ้นน้อยๆ ก็พอได้แล้วค่ะ แต่ถ้าไม่ได้เลยแยกแยะไม่ออกว่าระหว่างรอเรือลอลิง อันนี้ก็ต้องปรับกันนะคะ หรือบางคนใช้ภาษาถิ่น มะเขือเป็นมะเขียเนี่ย หรืออันนี้เป็นเด็กอีสานเนาะ หรือถ้าเป็นเด็กทางภาคเหนือ ก๋วยเตี๋ยวเป็นโก๋ยเตี๋ยว อ่ากรณีแบบนี้เด็กที่ออกเสียงไม่ชัดนะคะ ก็จะมีผลต่อการเขียนเช่นเดียวกัน หมายถึงว่าถ้าเขาออกเสียงอย่างไร เขาก็จะสะกดด้วยเสียงที่เขาออกมาอย่างนั้นแหละค่ะ ครูป หนึ่งจะต้องฝึกให้เด็กนะคะ พูดชัด เดี๋ยวครูก้อยจะอธิบายเนาะ จะแนะนำว่าจะมีวิธีการอย่างไรคร่าวๆ สอง คือต้นทุนในเรื่องของพยัญชนะและสระ ต้นทุนพยัญชนะและสระอย่างไร จริงๆแล้วในหลักสูตรของอนุบาลนะคะ เขาไม่ได้ให้ เอ่อ ไม่มีหลักสูตรของการให้เขียนพยัญชนะกับสระนะคะ แต่ว่าครูอนุบาลสามบางโรงเรียน เขาก็ เอ่อ สอนให้เขียนให้คัดหรือเขียนเป็นคำเป็นประโยคไปแล้วนะคะ บางโรงเรียนไปถึงขั้นนั้นเลยนะคะ เด็กแต่ละคนจึงมีพื้นฐานทักษะที่แตกต่างกัน บางคนพ่อแม่ก็ฝึกมาแล้วที่บ้าน เพราะว่าลูกสามารถไปได้เนาะ เรียนรู้ได้ บางคนพ่อแม่ก็พาส่งเรียนพิเศษกันตั้งแต่อนุบาลเลย ก็มีความแตกต่างหลากหลายมากมายเลยค่ะ ดังนั้น เอ่อ ยกตัวอย่างเช่นเด็ก ยี่สิบ คน ไม่เหมือนกันค่ะ ต้นทุนแตกต่างกัน เมื่อต้นทุนแตกต่างกันเราต้องรู้ก่อนนะคะ ในฐานะที่เราจะเริ่มต้นสอน เราต้องรู้ก่อนว่าเด็กแต่ละคนมีต้นทุนกันมาเท่าไหร่ ดังนั้นต่อมาเราจะมาเช็คต้นทุนค่ะ เช็คต้นทุนทางภาษา โดยการให้เด็กฝึกเปล่งคำนะ ครูอาจจะตั้งโจทย์นะคะ คำที่ให้ครอบคลุมเช่นคำควบกล้ำ คำรอเรือ คำลอลิงนะคะ คำ เอ่อ สอเสือ ซอโซ่ เดี๋ยวครูก้อยจะขึ้นไว้ให้กันแล้วกันนะคะ ว่าคำที่ปกติแล้วครูก้อยเคยไปทดสอบเด็กเปล่งเสียงว่าชัดเจนมากน้อยเพียงไรมีคำว่าอะไรบ้างนะคะ เราลองใช้คำเหล่านี้นะคะ ประมาณสักสิบคำ หรือคุณครูจะลองเพิ่มเติมเข้าไปก็ได้นะคะ ว่าเด็กแต่ละคนมีความ ชัดเจนในการเปล่งเสียงอย่างไร จากนั้นนะคะเรารู้ต้นทุนแล้วว่า เด็กเปล่งเสียงชัดเจนมากน้อยเพียงไรแล้วนะคะเราก็รู้ละต้นทุนเป็นอย่างไรต่อมาเราต้องการรู้ว่าต้นทุนของพยัญชนะกับสระเป็นอย่างไรนะคะเราก็จะต้องทดสอบค่ะการทดสอบเช็คพื้นฐานทักษะพยัญชนะและสระนะคะเราสามารถทำได้ด้วยวิธีการก็คือให้กระดาษ เอ สี่ เด็กไปหนึ่งแผ่นค่ะหรือว่าในกระดาษ เอ สี่ นั้นเนี่ยคุณครูอาจจะทำแบบฟอร์มนิดนึงเนาะพยัญชนะมี สี่สิบสี่ ตัวนะคะเขียนไปเลยหนึ่งถึงสี่สิบสี่นะอาจจะแบ่งซ้ายขวานะคะ เอ่อสี่สิบสี่ ตัวแล้วเวลาคุณครูบอกให้เด็กเขียนนะคะบอกโดยสลับตำแหน่งนะคะเช่นตัวที่หนึ่งจอจานจอจาน ตัวที่สองต่อเต่าต่อเต่า ตัวที่สามออ่างออ่างตัวที่สี่กอไก่กอไก่นะคะ สลับตำแหน่งในลักษณะแบบนี้จนกระทั่งครบสี่สิบสี่ตัวนะคะก็บอกไปแบบลักษณะแบบนี้นะคะอาจจะสองรอบสามรอบนะคะก็แล้วแต่ดูตามความเหมาะสมนะคะแต่เราจะไม่บอกว่ากอเอ๋ยกอไก่นะคะเราจะไม่บอกแบบนี้เนาะหรือเราจะไม่พูด สั้นๆว่ากอ จอดอแบบนี้ยังยากเกินไปนะคะสำหรับนักเรียนที่เพิ่งจะมาจากอนุบาลสามเนาะนั้นนี่คือข้อสอบชุดแรก ที่เราจะใช้เช็คพื้นฐานทักษะนะคะก็คือการทดสอบพยัญชนะสี่สิบสี่ตัวต่อมาข้อสอบชุดที่สองนะคะก็คือการทดสอบพยัญชนะทั้งสามสิบขออภัยค่ะการทดสอบสระทั้งสามสิบสองตัว ทดสอบไปให้หมดเลยค่ะสามสิบสองตัวนะคะโดยสลับตำแหน่งเหมือนกันสลับตำแหน่งเหมือนกันแต่ว่าไม่ว่าจะเป็นพยัญชนะหรือสระนะคะครูก้อยเคยบอกไว้แล้วนะคะว่าให้เอาตัวง่ายๆขึ้นมาก่อนนะคะให้เด็กเกิดกำลังใจไม่ใช่ว่าเปิดมาตัวแรกสระเอือ โอ้ยเด็กช็อกนะนะคะเด็กก็คือมันขนาดผู้ใหญ่บางคนเนี่ยให้เขียนสระเอือยังนึกเลยไอ้สระเอือหน้าตาเป็นยังไงนะคะดังนั้นก็เอาสระง่ายๆสระเดียวก่อนแล้วก็ค่อยๆเพิ่มสระผสมเข้าไปนะคะก็ทำให้เด็กๆมีกำลังใจก่อนในช่วงแรกแต่การทดสอบตรงนี้นะคะไม่ได้เป็นการทดสอบวัดผลอะไรใดๆทั้งสิ้นนะมันเป็นการทดสอบเพื่อเช็คพื้นฐานเฉยๆ เช็คพื้นฐานต้นทุนว่าแต่ละคนมีต้นทุนเท่าไหร่อย่างไรใครทำได้ก็ดีนะคะใครทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเพราะเดี๋ยวคุณครูก็ต้องปูพื้นฐานให้เขาให้เท่ากันหรือใกล้เคียงกันจนได้นั่นแหละค่ะ ต่อมาค่ะพอเรารู้ละ ว่าแต่ละคนมีพื้นฐานมากน้อยต่างกันอย่างไร ข้อที่สองนะขั้นที่สองเราก็จะต้องทำการปูพื้นฐานทักษะ หรือเติมทักษะนั่นเองค่ะเติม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 เข้ามานะคะเติมพื้นฐานทักษะ คนนี้ไม่แม่นตัวอะไรอ่านะคะก็เติมไปอาจจะให้คัดตัวนั้นมากเป็นพิเศษ นะคะคนนี้ก็ให้คัดตัวที่เขาไม่แม่นเป็นพิเศษ กระบวนการเทคนิคนะคะสามารถทำได้หลากหลายมากเลยนะคะคุณครูบางท่านนะคะที่ครูก้อยเคยเห็นเนาะนะคะนี่เดี๋ยวจะให้ดูเป็นตัวอย่างบางท่านให้เล่นเป็นเกมนะเขาจะทำเป็นบัตรตัวอักษรเนาะนะเป็นเป็นรูปรูปร่างตัวอักษรต่างๆแล้วก็ให้เด็กเล่นเกมนะเขารู้อยู่แล้วว่าเด็กคนไหนนะคะไม่แม่นตัวไหนเขาก็จะอ่าให้คนนี้จับตัวอักษรตัวเนี้ยแล้วก็อ้าวจอจานอยู่ที่ใครจอจานอยู่ที่ใครอ่าอันนี้อ่าเด็กหญิงอ่าดวงกมลอ่าวิ่งไปแปะบนกระดานต่อไปอ่ะตอเต่าตอเต่าตอเต่าอยู่ที่ใครโอ้นะเด็กคนนี้อ่าเด็กชายณัฐพงศ์อ่ามีตอเต่าก็วิ่งเอาตอเต่าไปแปะบนกระดานอันนี้ก็เป็นการเล่นเกมนะคะที่ทำให้เด็กเนี่ยเขาจะคุ้นกับตัวที่มันอยู่ในมือเขาอะนะมันคุ้นอยู่ในมือเขาเขาก็เอาไปแปะขึ้นบนกระดานหรือบางทีพอไปแปะบนกระดานเสร็จเรียบร้อยปุ๊บอ้าวเขียนด้วยลูกก็ได้ทั้งการเห็นรูปและก็การเขียน เขาก็ต้องสามารถเขียนได้ด้วยนะคะเราก็ต้องฝึกกระบวนการเขียนด้วยอันนี้ก็เป็นการทำความรู้จักพยัญชนะด้วยการเล่นเกม หรือคุณครูบางท่านนะคะนอกจากคัดแล้วเล่นเกมแล้วเป็นบัตรภาพบัตรบัตรอักษรอะไรก็แล้วแต่ บางท่านก็ใช้วิธีการเรียงหินเม็ดหินค่ะเอาเม็ดหินนะคะเอาก้อนหินเนี่ยเล็กๆเนี่ยมาเรียงเป็นตัวอักษร ใครไม่แม่นตัวไหนเรียงตัวนั้นเลยนะคะมานั่งเรียงกันได้ทั้งก้อนหินนะคะเอาทรายมาโรยนะคะบนโรยบนกระดาษก็ได้โรยบนพื้นก็ได้นะคะหรือจะเป็นใบไม้เอามาเรียงเอากิ่งไม้มาเรียงเอากลีบดอกไม้นะคะดอกเข็มดอกกุหลาบดอกเฟื่องฟ้าบานชื่นดาวกระจายเอามาเรียงนะคะ ดังนั้นก็ลองดูวัตถุดิบที่หรือวัสดุที่มันมีอยู่ในท้องถิ่นในโรงเรียนของเราง่ายๆเน้นความง่ายนะคะแล้วก็ ไม่ต้องไปสิ้นเปลืองซื้อหาให้ให้ให้แพงไปเปล่าๆนะคะเทคนิคมีหลากหลายมากมายเลยค่ะคุณครูก็ลองไปสืบค้นดูนะคะแล้วก็ลองนำไปปฏิบัติกับเด็กๆดูก็ได้นะคะเมื่อสักครู่นี้เล่นกับพยัญชนะไปแล้วเรียบร้อยใช่ไหมคะสระก็เหมือนกันค่ะนะคะก็ใช้กระบวนการเดียวกันก็ได้นะคะแต่อย่างไรก็ตามไม่ว่าเราจะเล่นเกมการสนุกสนานมากน้อยเพียงใดก็อย่าลืมให้เด็กคัดด้วยนะคะคัดลงในสมุดด้วยใช้ดินสอนะคะหรือใช้สีก็ได้นะคะสีไม้นะคะให้ให้เกิดความเพลิดเพลินนะคะแล้วก็ค่อยๆฝึกให้เด็กใช้ดินสอเขียนลงไปในเส้นบรรทัดนะคะในสมุดที่โรงเรียนมีให้นั่นแหละแล้วก็ให้ฝึกคัดที่โรงเรียนด้วยใครไม่แม่นตัวไหนเป็นพิเศษก็กลับไปคัดเป็นการบ้านดังนั้นการบ้านเด็กแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน มันจะเป็นการบ้านที่เติมทักษะเฉพาะทักษะที่เขาขาดพร่องไปเท่านั้น ครูก็จะต้องรู้ ครูต้องทำการบ้านเหมือนกันนะคะ ต้องรู้ รู้ว่าเราจะเติมให้เขาอย่างไร แล้วรู้ว่าเราจะวางแผนให้เด็กๆสนุกกับการเรียนรู้ในการปูพื้นฐานทักษะพยัญชนะและสระอย่างไรบ้าง แต่ในขั้นต้นนะคะ คุณครูอาจจะไม่ต้องเอ่อถ้าเป็นโรงเรียนที่เนี่ยสอนตามแบบฝึกหัดในหนังสือเล่มนี้นะคะ ของอาจารย์ศิวการเนี่ยนะโรงเรียนที่สอนตามโครงการของครูก้อยนะคะเอ่อเขาก็จะเริ่มต้นด้วยการให้เด็กฝึกพยัญชนะเฉพาะอักษรกลางก่อน เขาจะไม่เรียนกขคงนะคะ เพราะกขคงเนี่ยเอ่อกเป็นอักษรกลาง ขเป็นอักษรสูง คเป็นอักษรต่ำ ในแบบฝึกหัดของอาจารย์ศิวการนะคะ หรือโรงเรียนใดที่ได้รับชาร์ตไวนิลไปเนาะ โรงเรียนที่สอนตามชาร์ตเนี่ย แบบฝึกหัดมันจะเรียงตามลำดับทักษะค่ะ โดยเริ่มจากอักษรกลางก่อน จากนั้นค่อยไปอักษรต่ำ แล้วก็ไปอักษรสูงนะคะ จะจัดเซตเป็นหมู่ๆแบบนี้ ดังนั้นคุณครูก็เติมทักษะเฉพาะในขั้นต้นนะคะ เริ่มที่อักษรกลางก่อน ก จ ด ต บ ป อ เอาแค่พยัญชนะอักษรกลางเจ็ดตัวนี้ก่อนนะคะ ดชดาตอประตักยังไม่ต้องก็ได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นตัวที่มันมักจะไปอยู่ในพวกภาษาบาลีสันสกฤตหรือภาษาต่างประเทศอื่นๆนะคะ ก็เว้นเอาไว้ก่อน ให้ตัวหลักๆเจ็ดตัวนี้ให้เด็กแม่นยำก่อนนะ พอแม่นยำแล้วนะคะ เอ่อ ถ้าหากเราฝึกวันละห้าตัว ครูก้อยคิดว่าวันละห้าตัวได้ค่ะ เราเรียนห้าวันนะคะ ห้าวันวันละห้าตัวนะคะ เราเว้นสมมติเราเริ่มต้นวันจันทร์ วันจันทร์ห้า อังคารห้า ห้า ห้า นะคะ เราจะได้ยี่สิบตัว เว้นวันศุกร์ไว้ทดสอบท้ายสัปดาห์ ทดสอบวัดผลว่าไอ้ยี่สิบตัวที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่สี่วันก่อนหน้านี้เด็กแม่นยำมากน้อยเพียงใด ไม่ใช่ว่าพอทดสอบวันวันที่ห้าแล้วเอาทุกอย่างหายสิ้นกันหมดเลย ลืมไปหมดเลย นั่นหมายความว่าไอ้สี่วันที่ผ่านมาเนี่ยแสดงว่าครูยังเติมทักษะไม่เพียงพอ เด็กยังขาดความแม่นยำนะคะ แต่ถ้าส่วนใหญ่ได้แล้ว แล้วมีแค่บางคนที่ช้าเป็นกรณีพิเศษ อันนั้นก็อาจจะต้องมีการซ่อมเสริมเป็นรายกรณีไปเนาะ แต่ทีนี้อ่ะมาดู ถ้าสมมติว่าวันละห้า ห้า ห้า เราทดสอบท้ายสัปดาห์แล้วไม่พอนะคะ ในกระบวนการของอาจารย์ศิวการบันไดทักษะสี่ขั้นจะต้องมีการเขียนคำบอกทุกชั่วโมง เขียนคำบอกทุกชั่วโมงเริ่มต้นเขียนได้ตั้งแต่วันแรกที่เริ่มต้นเอ่อเรียนรู้เรื่องพยัญชนะสระแล้วค่ะ สมมุติว่าวันนี้วันจันทร์เนาะ สมมุติเนาะวันจันทร์ เราเริ่มต้นปูพยัญชนะนะคะ ก จ ด ต บ ป อ อ่ะ มีเจ็ดตัวนะ เราเอาเจ็ดตัวสมมุติลองก่อนเนาะ ลองเจ็ดตัว ถ้าเจ็ดตัวอักษรกลางนี้ได้ในวันเดียวนะคะ ท้ายชั่วโมงทดสอบเลย หลังจากที่คัดแล้วเล่นเกมแล้วทดสอบกจดตบปอเจ็ดตัวนี้ทดสอบเขียนตัวที่หนึ่งครูสลับตำแหน่งด้วยนะตัวที่หนึ่งออ่างออ่างตัวที่สองตอเต่าตอเต่าตัวที่สองสามกอไก่กอไก่ครูก็สลับตำแหน่งแล้วก็ให้เด็กเขียนตามคำบอกนะคะเพื่อวัดผลว่าในชั่วโมงนี้ ทั้งชั่วโมงที่เราปูพื้นฐานทักษะพยัญชนะอักษรกลางมาเจ็ดตัวเนี่ย เอ่อเด็กแม่นยำแค่ไหนอย่างไรดังนั้นถ้าเด็กยังไม่แม่นวันอังคารอย่าเพิ่งไปอักษรหมู่อื่นเอาอักษรกลางให้อยู่หมัด เอาให้อยู่หมัดทีละทักษะ มิฉะนั้นสุดท้ายพอไปถึงวันศุกร์เป็นอย่างไรคะพอไปถึงวันที่ห้า ที่ผ่านมาถ้าสมมติวันที่ห้าทำไม่ได้ศูนย์เปล่าค่ะสี่วันที่ลงทุนลงทุนลงแรงพาเล่นเกมวิ่งกันเล่นรอบสนามเนี่ยทั้งโรงเรียนเนี่ยเหงื่อแตกเปล่าๆนะคะ ดังนั้นครูต้องวัดผลทุกวันเป็นระยะระยะเพื่อจะได้รู้ว่าไอ้ที่เราให้ไปเนี่ยมันยัง มันเหลือครบไหมหรือมันมันตกหล่นอะไรไปแล้วบ้างอ่ะอย่างนี้นะคะดังนั้นก็อันนี้เป็น สิ่งที่ครูก้อยจะแนะนำไว้นะคะ ถ้าเราวางกำหนดการสอนดีๆนะคะวางกำหนดการสอนเป็นรายวันรายชั่วโมงดีๆเนี่ยเราจะรู้เลยว่า พยัญชนะทั้งหมดมีสี่สิบสี่ตัว สี่สิบสี่ตัวในขั้นต้นเราจะเอาแค่ตัวง่ายก่อนนะคะดังที่ครูก้อยได้ขึ้นจอไว้ตรงนี้นะคะพยัญชนะพื้นฐานนะคะยี่สิบแปดตัว ยี่สิบแปดตัวนี้นะคะถ้าเราฝึกวันละห้าตัว สี่วันได้ยี่สิบตัวอีกแปดตัวก็จะเป็นเอ่อ ประมาณเจ็ดวัน เจ็ดวันโดยประมาณนะคะเจ็ดวัน หรือ สูงสุดแปดวันอ่ะตีให้เนาะเจ็ดถึงแปดวันครูก้อยว่าเอาอยู่นะ นะคะหรือเผื่อเหลือเผื่อขาดสักสิบวันก็ได้สิบวันสำหรับทบทวนหรือซ่อมเสริมเป็นบางรายเป็นบางบุคคลที่ไม่แม่นยำเอ่อบางบางบางตัวบางสอนนะคะก็ตีว่าประมาณสิบวัน สิบวันสำหรับพยัญชนะยี่สิบแปดตัวนะคะจากนั้นสระมีสามสิบสองตัวสามสิบสองตัวเอาให้หมดเลยค่ะนะคะเอาให้หมดเลยนะคะเริ่มจากสระเดี่ยวก่อนนะเราฝึกจากสระเดี่ยวก่อนนะคะเอ่อโดยหรือถ้าโรงเรียนที่สอนตามแนวทางของครูการตามแบบฝึกหัดในหนังสือเล่มนี้นะเด็กอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้แก้ง่ายนิดเดียวเรียงสระตามนี้เลยค่ะเรียงตามลำดับนี้เลยนะคะพอเราเรียงไปแล้วเราสอนปูพื้นฐานตามไปลักษณะแบบนั้นนะคะเราก็สามสิบสองตัวถ้าวันละห้าตัวห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ เอ่อตีว่าเจ็ดวันก็แล้วกัน ให้สูงสุดเหมือนกันเลยสิบวัน สิบวัน พยัญชนะสิบสระสิบ ยี่สิบวัน เพื่อเหลือเพื่อขาดแบบสุดๆหนึ่งเดือนนะสำหรับพยัญชนะและสระหนึ่งเดือนปูพื้นฐานกันให้แม่นให้ให้คล่องแคล่วนะคะจากนั้นก็ค่อยก้าวไปสู่นะคะขั้นที่สามนะลำดับที่สามลำดับแรกเมื่อกี้ทวนเนาะลำดับแรกเป็นการเช็คพื้นฐานทักษะเช็คต้นทุนลำดับที่สองเป็นการปูพื้นฐานทักษะปูต้นทุนลำดับที่สามเป็นการเริ่มต้นสอน แจกลูกสะกดคำผันเสียงนะคะแจกลูกสะกดคำแล้วก็ก้าวไปสู่การผันเสียงตามลำดับทักษะตามลำดับในชาร์ตเลยนะคะถ้าครูสอนตามแนวทางของอาจารย์ศิวการเนาะก็สอนไปตามชาร์ตได้เลยสอนไปตามแบบฝึกหัดในหนังสือได้เลยแต่คุณครูบางท่านอาจจะกำลังสงสัยว่า แล้วถ้าเราปูพื้นฐานแค่พยัญชนะยี่สิบแปดตัวนั้นที่ครูก้อยบอกแล้วตัวที่เหลือเราจะเริ่มสอนเมื่อไหร่ เทอมสองก็ยังทันค่ะนะคะเราไปเริ่มต้นสอนเทอมสองก็ได้เพราะว่าคำยากๆเนี่ยจะมักปรากฏนะคะในเทอมในเทอมท้ายนะคะในเทอมที่สองในช่วงแรกๆก็จะเป็นพยัญชนะพื้นฐานทักษะทั่วไปที่เป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัวสะกดตรงตามมาตรานะคะเป็นตัวที่เป็นคำไทยโดยส่วนใหญ่นั้นพยัญชนะพวกทอมนโททอผู้เท่าทอธง นอเนนนะคะยอหญิงตัวเหล่านี้นะคะก็จะไปเราค่อยๆไปเติมนะคะในเทอมที่สองก็ยังทันนะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่คุณครูจะต้องทำควบคู่กันไปพร้อมกับการปูพื้นฐานพยัญชนะและสระนะคะก็คือการพาเด็กเปล่งเสียงเปล่งคำผ่านอาขยานบทร้อยกรองหรือคำประพันธ์ต่างๆรวมถึงการร้องเพลง ก็สามารถทำควบคู่กันไปได้เลยเพื่อจะฝึกให้เด็กนั้นสามารถเปล่งเสียงได้อย่างถูกต้องนะคะแล้วก็ชัดเจนในเรื่องของอักขระ อาขยานที่เด็กป หนึ่งจำเป็นจะต้องท่องกันเลยนะคะเพราะว่าถ้าท่องอาขยานบทนี้ได้เนี่ยมันจะเป็นประโยชน์สำหรับการเรียนภาษาไทยไปจนโตเลยค่ะนั่นก็คือบทผู้ใหญ่หาผ้าใหม่ให้สะใภ้ใช้คล้องคอไอ้ยี่สิบม้วนนี่แหละค่ะจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องท่อง อย่าว่าแต่เด็กเลยนะคะผู้ใหญ่อย่างเราเนี่ย ตัวครูก้อยเองนะคะทุกวันนี้ คำบางคำนะอย่างเช่นแบบเอออย่างเช่นคำว่าใยแมงมุมอย่างเงี้ยลำไยใยแมงมุมบางทีจึงต้องท่องนะคะคือแม้ว่าเราจะมีความชำนาญในเรื่องของการใช้ภาษาบางครั้งเราก็เบลอเราก็เกิดอาการอึ้งได้เหมือนกันนะบางทีมันก็งงๆเนาะเออมันเขียนคล้ายๆกันอะคำว่า อยู่ใยจะอยู่ใย บางทีเราก็ต้องท่องอะผู้ใหญ่หาผ้าใหม่เพื่อรู้ให้รู้ว่าเอ๊ะแล้วมันใช้ไม้มาลายหรือใช้ไม้ม้วนนะใยแมงมุมลำไยนะคะใช้ต่างกันอย่างไรท่องเลยค่ะนะบทนี้มันจะจำขึ้นใจไปจนแก่เฒ่าเลยแหละนะคะดังนั้นมันจะใช้ประโยชน์ได้ยาวนานมากท่องให้ถูกต้องนะคะผู้ใหญ่หาผ้าใหม่ให้สะใภ้ใช้คล้องคอ หาผ้าใหม่นะคะไม่ใช่หาผ้าไหม คุณครูบางท่านท่องว่าหาผ้าไหมให้สะใภ้ไว้คล้องคอ จากใช้เป็นไว้ผิดเลยนะคะจากจากไม้ม้วนกลายเป็นไม้มลายทันทีเลยนะคะดังนั้น เดี๋ยวเด็กจะงงว่าเอ๊ะยี่สิบม้วนทำไมมันมีไม้มลายเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยท่องให้ถูกต้องนะคะไปลอง search หากันดูนะคะใน Google มีเยอะแยะมากมายเลยก็ท่องกันทุกชั่วโมงนะคะก่อนเข้าสู่บทเรียนสามารถท่องได้นอกจากอาขยานบทที่ครูก้อยได้ยกตัวอย่างไปแล้วเมื่อสักครู่นี้นะคะบางโรงเรียนนะคะเขาก็จะมีอาขยานเพิ่มเข้ามาอีกค่ะเป็นบทร้อยกรองที่ท่องเพื่อให้เด็กๆนั้นสามารถจดจำพยัญชนะกอไก่ถึงฮอนฮูกได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นก็คือท่องจากเล่มนี้ค่ะกอไก่น้อมไหว้ของอาจารย์ศิวการปทุมสูตรเหมือนกันนะคะอันนี้ก็เป็นหนังสือที่ครูการเขียนเหมือนกันกอไก่น้อมไหว้นี้นะคะก็จะมีบทร้อยกรองนะคะเป็นกลอนสี่ เป็นกลอนสี่นะคะตั้งแต่กอไก่ถึงฮอนกฮูกเลยนะคะกอไก่น้อมไหว้เก๋ไก่ไหมนี่ฉันไหว้แบบนี้แบบใครกันหนอยายตาย่าปู่คุณครูแม่พ่อทุกท่านและหนอเป็นแบบฉันเองแบบนี้แบบนี้นะก็ชวนกันเปล่งท่องแล้วก็อาจจะมีการทำท่าตามก็ได้นะหรือถ้าเป็นตัวขอไข่เนาะนะคะ ขอไข่สวัสดีว่าจีแสนเก่งเหมือนดอกรักเร่งจะผลิจะแย้มช่างซักช่างถามอย่างนี้ต้องแถมกลับบ้านเอียงแก้มให้แม่ชื่นใจ ลูกใครแม่ใครคนละฟอดชื่นใจ นะคะอ่าเนี่ยอันนี้ก็เป็น ตัวอย่างนะคะอาขยานนะคะเล่มนี้นะคะของอาจารย์ศิวการนะคะกอไก่น้อมไหว้บางโรงเรียนนะคะเขาก็จะใช้เล่มนี้เพื่อจะเป็นเทคนิคให้เด็กๆนะคะสามารถท่องเอ่อพยัญชนะกอไก่ถึงฮอนกฮูกได้นะคะอ่ามาดูตอนจบนะคะฮอนกฮูกฮอนกฮูกออกเดินทางนะคะฮอนกฮูกออกเดินทางกลางตรอกซอกซอยทางแยกทางย่อยไม่น้อยเลยหนอทางขวากองทรายทางซ้ายหลุมบ่อระวังตกท่อนะฮอนกฮูกเอ้ยขอให้นกฮูกและเพื่อนๆโชคดี ขอให้เด็กๆโชคดีนะคะแล้วก็ขอให้คุณครูโชคดีในการสอนนักเรียนชั้นป หนึ่ง ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้คุณครูชั้นป หนึ่ง ทุกท่านนะคะได้สอนเด็กๆอย่างมีความสุข แต่ว่าความสุขเหล่านั้นมันจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อคุณครูนะคะ เดินตามขั้นตอนตามแนวทางอย่างถูกต้อง ถ้าก้าวแรกผิดก้าวที่สองมันก็จะพลาด ดังนั้นถ้าเราเริ่มต้นถูก เริ่มต้นดีย่อมมีชัยไปกว่าครึ่งนะคะ เริ่มต้นเช็คพื้นฐาน จากนั้นเราก็ค่อยๆนะคะ เติมต้นทุนเติมพื้นฐานให้กับเด็กๆต่อมาก็เริ่มต้นสอนให้เขาเอ่อสามารถแจกลูกสะกดคำผันเสียงได้อย่างถูกต้องตามลำดับทักษะตามลำดับขั้น ส่วนในเอ่อเรื่องของการเปล่งเสียงก็สามารถทำได้ควบคู่กันไปเลยในทุกๆวัน โดยผ่านการพาท่องอาขยาน พาร้องเพลง พาท่องคำประพันธ์หรือบทร้อยกรองต่างๆ ก็จะช่วยทำให้เด็กๆนั้นมีต้นทุนทั้งเรื่องของการเปล่งเสียง เปล่งคำอย่างชัดเจนอักขระนะคะ อย่างถูกต้อง รวมไปจนถึงทักษะของพยัญชนะสระอย่างแม่นยำ และพร้อมที่จะก้าวไปสู่การเขียน การอ่านและการเขียนอย่างแม่นยำชัดเจน ดังนั้นนะคะ ถ้าครูป หนึ่ง เริ่มต้นอย่างถูกทิศถูกทางดังที่ครูก้อยได้แนะนำไปแล้วเมื่อช่วงต้นนะคะ เราก็จะพบว่าการสอนภาษาไทยป หนึ่ง ให้อ่านออกเขียนได้นั้นง่ายนิดเดียวค่ะนะคะ ไม่ยากเลยค่ะ เพียงแต่เราต้องลองเริ่มต้นที่จะลงมือทำมันก่อนนะคะ แต่ถ้าหากว่าระหว่างทางทำแล้วเกิดคำถามหรือเกิดปัญหาไม่เข้าใจหรือสงสัยอะไร ครูก็ยินดีเลยนะคะ ที่จะให้คำปรึกษา คุณครูสามารถส่งข้อความมาปรึกษามาถามกันได้ หรือถ้าคำตอบมันยืดยาว เอ่อ มันยาวหรือมันซับซ้อนอย่างไรเนี่ย ครูก้อยก็จะอาจจะให้เป็นเบอร์โทรศัพท์ไปแล้วเราก็มาคุยมาปรึกษาหารือกันในภายหลังได้นะ ยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ เพื่อเราจะได้สร้างอานิสงส์ตรงนี้นะคะ ให้เด็กป หนึ่ง เอ่อ ร่วมกันถือ ถือว่าเป็นการสร้างอานิสงส์ร่วมกันละกันเนาะ สุดท้ายนี้นะคะ ครูก้อยก็ขอฝากไว้นะคะ หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็อยากจะให้ช่วยกันกดไลค์และกดแชร์ เพื่อเป็นวิทยาทานการศึกษากันด้วยนะคะ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ